ไม่ใช่เก็บฝรั่งพูดผิด มาห่อฝรั่งนะครับ อ้าว คุณมด เกษตรกรคนขยันนะครับ มดชื่อจริงชื่ออะไรนะ อภิเชษฐ์ อภิเชษฐ์ คุณอภิเชษฐ์ คุณมด ใส่รองเท้าผิด ให้จะเปลี่ยนรองเท้า
มะยงชิดอะเดี๋ยวห่อ
ห่อต้นบ่ายเหรอ
ไอ้นี่เสร็จแล้วมะยงชิดก็ไปกับไอ้มดอะไป ทำคอนเทนต์ห่อ
ต้นบ่ายต้นบ่าย
เออ
ตอนเย็นก็ได้
เพราะว่ามัน มีจุดที่ล่มๆก็มี มดเดี๋ยวเสร็จแล้วพาอาจารย์แดนไปทำคอนเทนต์ห่อมะยงชิดด้วยเนอะ
เดี๋ยวให้อันนี้เสร็จก่อนให้อันนี้เสร็จก่อน
จัดไป เออ
นี่ถ่ายทอดสด
อันเนี้ยไม่งั้นถ้ามันเยอะนะมึงเอาถุงเอาเนี่ยหนังสือพิมพ์อ่ะ คุมแม่งเลยทีเดียวจบ
อ้าวของห่อจริงสิไม่ใช่ห่อคอนเทนต์
<laughs>
เนี่ยพี่ดูขนาดมะนาวยังพุนขนาดนี้
เออมะนาวแม่ง โอ้โหขนาดมะนาวนะมันยังมาเจาะเลยแมลงวันทองระบาด
แมลงบ่
เต็มเลย
แมลงวันทองระบาด
ขนาดคำ
เฮียจะไปตลาดเหรอจะไปซื้อของกับเยาวันนะ
ไม่จะไปซื้ออุปกรณ์ท่อ
เยาวันไปเลยเยาวันไปเลย
บ่าไม่ให้ไปหรอกไปก็เกะกะ
ก็
<laughs>
สปริงเกอร์
เออสปริงเกอร์กับไอตัวต่อสามทางออกเข้าหนึ่งออกสามแล้วก็ไอ งอเกลียวนอก
อะไรบ้างสั่งให้หมดเร็ว
ข้าวด้วย
ข้าวด้วยโอเค
ข้าวกลางวันหนึ่งกล่อง
ก็อ๋อ
เหรอ
ไม่ข้าวสารเลย
ข้าวสารอ๋อนึกว่าข้าวกลางวันหนึ่งกล่อง
ผมมีอาหารผมแล้ว
ข้าวกลางวัน
ไม่ยากครับผมหุงข้าวไว้ผมก็ไปถึงก็ น้ำพริกดอกสะเดา ไข่เจียวจบ แต่ ผักดองเจ๊ไม่ไหว ต้องเข้าไปกินในบ้านกินข้างนอกไม่ได้ แมงวันโอ้โห
ไม่ใช่พี่เมื่อวานพี่ก็กินกับไอ้ น้ำพริกอร่อย
กินข้างนอกไม่ได้ผมนั่งกินใต้ต้นมะม่วงไม่ได้ แมงวันหัวเขียวมาบินเต็ม ผมต้องหลบหนีเข้าไปกินในบ้าน
แต่กินผักดีนะเว้ยถ่ายท้องดีมึง
แล้วคิดว่าผมกินสะเดาก็พอแรง
จะได้ไม่ผอมเอ้ยจะได้ไม่อ้วน
กินสะเดาก็พอแรงต้องเจอผักดองที่กู้มันเลย
เอาบ้านเราผักเยอะ บ้านเราผักเยอะ
เรียกอะไรนะ ผักสวนครัวรั้วกินได้เหรอ
ใช่ บ้านเราบ่ต้องย่าน บ้านเราผักเยอะมากครับอันนี้ถ่ายทอดสดนะครับอยู่ที่ ปากช่องครับ ฝรั่งบ้านเรามีเยอะเลยตอนนี้มี ฝรั่งลูกสีแดง มี10ต้นนะครับแล้วก็จะมีใบแดงลูกแดงด้วยอีก3ต้นเนาะ ได้แก่แดงอโยธยาแล้วก็แดงศรีสะเกษใช่ไหมพี่มด
ใช่
แดงศรีสะเกษแล้วก็แดงอโยธยา
ทางด้านนู้นก็จะเป็นลูกแดง แล้วก็ด้านข้างนี้จะเป็นลูกแดง
ใช่
ที่ติดลูกแล้วนะ ที่เป็นลูกแดงอยู่ ที่ห่อแล้วด้วย
โอ้แต่พี่ว่าต้นนี้น่าจะสูงให้สูงไปเลยเนาะ แล้วเอาเชือกมัดกับราวได้ไหม
มัดได้ก็คือที่แรกเจ๊เขาไม่กล้า
ไม่ให้มันสูงเราจะได้เก็บจากบนได้เลย
ใช่ก็คือถ้าอย่างสมมติว่าพอ
เราเลี้ยงต้นให้มันสูงไปเลยหมดต้นนะ
ไม่ที่
อ่ะหันมาทางนี้ให้ดูโชว์ทางนี้
ถ้าอย่างมันไม้เนี่ย
อ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ายังไงก็คือประมาณ2คู่ใบ1 2คู่ใบเสร็จปุ๊บก็ตัดมันก็จะได้แตกเป็นทรง
อ่ะ
อย่างเงี้ย1 2 2คู่ใบปุ๊บก็
อ่ะมด
แค่
ตอนนี้ให้มันแตกกิ่งสามกิ่งเลี้ยงสูงไปเลยไว้เก็บข้างบนบ้านได้เลย
แตก ใช่ใช่ถ้าขึ้นอย่างขึ้นข้างบนอะโอเคแต่ถ้าอย่างเนี้ยอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ถ้าเราปล่อยเป็นทรงใหญ่คือเราขึ้นไม่ถึง
อ่าอ่าอ่า
มันก็ถ้าอย่างมันเริ่มเล็กๆอ่ะอย่างสมมติว่าต้นมันเริ่มขึ้นมา ประมาณหนึ่งคู่ใบหรือสองคู่ใบแล้วก็ตัดนี่สามคู่ใบก็ได้ ก็คือ แต่ถ้าคือแบบมันตรงมันก็จะไม่สูงไม่ใหญ่
อ่า อ่าอ่าอ่า
อันนี้เจ๊เขากลัวเสียดายกลัว
อ่านี่ไง ไม่แต่ต้นนี้ได้แล้วนะสามกิ่งได้แล้ว
แต่ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้ไงแต่ว่ามัน ทรงมันก็จะสูงพอเวลาเราจะห่อปุ๊บก็
อ่า
จะเหมือน
พี่ว่าต้นนี้ดีนี่ต้นนี้ดีนี่ มันแตกขยะต้นนี้สวยต้นกลางน่ะสวยมันแตกสวยต้นกลางนี่นะที่ชอบต้นนี้นี่เออ
ถ้าเจ๊เขาตัดตั้งแต่ที่แรกแล้วนี่เจ๊มาตัดที่หลัง
อ่าแต่ต้นนี้ที่มันล้มนี่
นู่นต้นนู้น
เหรอ เออสามสี่ต้นนี้แหละสวยพี่ว่ามันใหญ่ให้มันแตกแบบ
คือถ้าแก กล้าตัดตั้งแต่ที่แรกนะ มันจะตรงพุ่มจะออกมาแบบ
อืมอืม
ตรงพุ่มคือแบบ มันจะไม่สูงขนาดนี้
อืมโอเค
แต่ถ้าอย่างยอดปลาย
ตอนนี้ก็งามแล้วแก ตอนนี้ใกล้จะหมดยัง
คือ กู ห่อไม่หวาดไม่ไหวเยอะจริงๆ
ได้กี่ลูกแล้วตอนนี้ เอาให้เสร็จก่อน ช่วงบ่ายกินข้าวเสร็จแล้วเขาจะไปสวนมะยงชิดเฮียบอก ไปลุยมะยงชิดช่วงบ่ายนะกินข้าวก่อนนะ พักกินข้าวเที่ยงก่อนร้อน แกทำกับข้าวไว้ยัง
ก็ พอเวลามันสุกอ่ะ กี่คนอ่ะ ทั้งอาจารย์แดนทั้ง เจ๊เพนทั้ง บิ๊กต้อมทั้งโหได้กินหมดทุกคนอ่ะ
พี่จะกินสักกี่เม็ด <laughs> จะกินสักกี่อันมากน้อย
ไม่เวลาเก็บอ่ะพอเวลายัง
เก็บแจกกันให้หมดทุกบ้านเลย
ใช่
บ้านป้าเพนนั่นแหละลูกหลานเยอะ
เขาลูกหลานเยอะ
ป้าเพนน่ะลูกหลานเยอะสุดแล้ว
จะได้กินมากกว่าเขาเลย
อาจารย์แดนมีลูก <laughs> กินคนเดียวกินคนเดียว
กินคนเดียว
อาจารย์แดนกินแค่คนเดียว
จะถามว่า ปลูกไว้กินเองมันโอเคไหมมันก็โอเคก็คือ
ใช่ เอา
มันภูมิใจที่
เอามด
เราปลูกได้มีลูก
เอากินผักนะผักของเจเอากลับไปกินที่บ้านกินแบบสบายใจเลยนะ
ได้
ถ้าผักคนอื่นไปเรากินเราก็แบบกินไปคิดไปได้อเธอ แต่ผักของเจกินแบบสบายใจ
มัน กลัวโดนสารพิษเลย
อ้าวก็ไม่รู้สิแต่ว่า
แต่ว่าอย่างของเจ๊ก็คือปลูกในโรงเรือน
คือผักบ้านเรา เอาโรงเรือนปักแพง
จะไม่ฉีดยา
อ่า
จะไม่กันยาก็คือถ้ามีแมงก็คืออาจจะเป็นแบบ หอย มาดอยกินนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนี้แกอันนี้แกห่อพลาสติกเสร็จแล้วใช่ไหม
คือจะต้อง
เหลือกระดาษใช่ไหมต้นนี้
ไล่ห่อพลาสติกเหลือเยอะ ไล่ห่อพลาสติกไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวทีกระดาษคลุมซ้ำ
เออ อีกสักครึ่งชั่วโมงเที่ยงเราก็พักกินข้าวแล้วมันร้อน
ใช่
แดดตอนเที่ยงร้อนบ่ายโมงเราค่อยไปสวนมะยงชิดนะมดโอเคไหม
ได้เดี๋ยวผมไปหาร่มให้
อ่าก็คือไปหาต้นที่มะยงชิดที่จะห่อได้
ผมมีร่มอยู่
เออแกก็ใส่ชุดนี้แหละชุดฮักโฮมกับ อาจจะดึงเสื้อออกมาหนึ่งหายใจไม่ออกเสื้อตัวนอกแกน่ะมันจะร้อนไป โชว์เสื้อฮักโฮม
แม็ก แม็กทั้งวันนี่สปอนเซอร์เข้าสปอนเซอร์ต้องเข้าเลยแม็กทั้งวัน
สปอนเซอร์เข้า เออ
แม็กทั้งวัน ยี่ห้อกับแม็ก
ที่เย็บกระดาษด้วยใช่ไหม
ใช่ คือเราไม่ได้ห่อไอเราไม่ได้แม็กแค่ ลูกสองลูกเราแม็กทีนึงสามกล่องสี่กล่อง
แล้วใช้ ของ Max นะครับ คือมืดแท้ เดี๋ยวหาแสงก่อน
แต่ลูกไหม
ทุกคนเรากำลังห่อด้วย
ลูกไหม
กระดาษคาร์บอนนะครับ อันดับแรกก็จะห่อพลาสติกก่อน แล้วก็เจาะรูพลาสติกให้ระบายอากาศ ลำดับต่อมาเราก็ใช้กระดาษคาร์บอน กระดาษสองหน้าเนาะ ข้างในสีดำใช่ไหมมด กระดาษเรา
กระดาษเธอ
ตัดสายแล้วไลฟ์สดตัดไหมนี่ ลูกค้าโทรมาจองบ้าน ช่วงนี้ยังไม่รับนะครับ ตัดสายแล้วเหรอ ตัดแล้วเหรอ กลับมาไม่ได้